กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายพ้อกันเช่นเคยกับช่อง Phongneng Channel มื้อนี้พ่อหน่อยกะพาพี่น้อง มาลงทงลงทามาเบิงรถเกี่ยวข้าว มื้อนี้จะเกี่ยวข้าว หอมมะลิร้อยห้าพี่น้องโซนทางจังหวัดสุรินทร์บ้านพ่อหน่อย ช่วงนี้ วันมื้อนี้กะวันที่ เจ็ดพฤศจิกาพี่น้องกะจะเริ่มเกี่ยวข้าว หอมมะลิร้อยห้าแล้วพี่น้องเพราะว่าข้าวกขสิบห้าเกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องส่วนราคาข้าว ทางโรงสีโซนจังหวัดสุรินทร์เพิ่นกะรับซื้อต่อเนื่องจากราคาข้าวกขสิบห้ากะราคาต่อเนื่องเป็นข้าวหอมมะลิร้อยห้าเลยพี่น้อง กะสกตจังหวัดสุรินทร์อำเภอเมืองกะรับซื้อที่สิบสองบาทสิบสตางค์ ซื้อต่อเนื่องเป็นข้าวหอมมะลิร้อยห้าเลยพี่น้องโรงสีซีรีเลิศฮิรันกะเปิดที่สิบสองบาทยี่สิบสตางค์พี่น้องส่วนทวีผลกะรับซื้อที่กิโลกรัมละสิบสองบาท จิตตรงกะรับซื้อที่สิบสองบาทพี่น้องซื้อต่อจากข้าวกขสิบห้าลวงไปเป็นข้าวหอมมะลิร้อยห้าราคาต่อเนื่องเลยพี่น้อง หน้าแปลงนี้ก็เป็นหน้าข้าวหอมมะลิร้อยห้าพี่น้อง หน้าหอมมะลิร้อยห้ากะช่วงทางบ้านพ่อหน่อยช่วงนี้กะจะเป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าว หอมมะลิร้อยห้าแล้วพี่น้องเพราะว่าข้าวกขสิบห้าเกี่ยว เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ส่วนราคาเพิ่นกะทางโรงสีเพิ่นกะซื้อต่อเนื่อง จากราคาข้าวมะลิกขสิบห้า เป็นข้าวหอมมะลิร้อยห้าต่อเนื่องเลยพี่น้องกะราคาโซนจังหวัดสุรินทร์กะอยู่ที่ สิบสองบาทถึงสิบสองบาทยี่สิบสตางค์พี่น้องสำหรับข้าวหอมมะลิร้อยห้าพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่เจ็ดพฤศจิกา มื้ออื่นกะภาครัฐเพิ่นก็ชุม นบขวาระแรกพี่น้องโครงการซอยเหลือเกษตรกร ชาวไร่ชาวนา หนึ่งในนั้นก็จะเป็นโครงการชะลอการขายข้าวหรือเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางประกันราคาข้าวแล้วก็ โครงการปุ๋ยโครงละครึ่ง เพิ่นจะเอามาเคาะใหม่ ว่าเพิ่นจะเคาะออกมาแนวใดจะเปลี่ยนมาเป็นซอยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือเปล่าพี่น้องก็ต้องมารอลุ้นกันความชัดเจนมื้ออื่นพี่น้องแปดพฤศจิกายนนี่ ชัดเจนแน่นอนก็หวังว่า ภาครัฐ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือกระทรวงพาณิชย์คงสิบ่ถิ่มพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา คงสิแนมเห็น เพราะว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮา บ่เอาพี่น้องเพราะว่ามันบ่ตรงโจทย์แต่เพิ่นจะเปลี่ยนมาเป็นโครงการซอยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือเปล่าก็รอลุ้นมื้ออื่นแปดพฤศจิกาความชัดเจนว่าภาครัฐจะ ซอยเหลือแบบใดพี่น้องมาลุ้นกันต่อ ส่วนราคาข้าวเกี่ยวสดข้าวมะลิกขสิบห้าพี่น้องราคากะถือว่า คงที่ราคายังถือว่าดีมื้อนี้กะ ยังอยู่ทรงโตบ่มีการปรับลดเลยพี่น้อง โซนจังหวัด หลายๆจังหวัดพี่น้อง กะมาที่ สกต.เกษตรวิสัยเพิ่นก็รับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบสองบาทตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อำเภอปากคำจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นก็รับซื้อที่กิโลกรัมละสิบสองบาทหรือตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทอำเภอเมืองพล จังหวัดขอนแก่นเพิ่นก็รับซื้ออยู่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์หรือตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทสกต.นครพนมก็รับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทหกสิบหกสตางค์หรือตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ บาท อำเภอนาโพธิ์จังหวัด บุรีรัมย์เพิ่นก็รับซื้อที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์พี่น้อง มาที่จังหวัดมหาสารคามรับซื้อที่กิโลกรัมละสิบสองบาท ยี่สิบสตางค์หรือตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทพี่น้อง มาราคาข้าวหอมมะลิพี่น้อง ข้าวหอมมะลิร้อยห้า จังหวัดชัยภูมิเพิ่นกะรับซื้อที่กิโลกรัมละสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์หรือตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทข้าวหอมมะลิพี่น้อง ข้าวหอมมะลิข้าวเกี่ยวสด อำเภอปากคำจังหวัดบุรีรัมย์ข้าวหอมมะลิ ข้าวเกี่ยวสดรับซื้อที่กิโลกรัมละสิบสองบาท หรือตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพี่น้องข้าวหอมมะลิร้อยห้าพี่น้องแต่ส่วนจังหวัดสุรินทร์เพิ่นกะซื้อราคาเดียวกับข้าว มะลิกขสิบห้าข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง มามื้อนี้มาอัปเดตราคากลางเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง ราคากลางจากสมาคม โรงสีข้าวไทยพี่น้องเริ่มต้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เพิ่นก็รับซื้ออยู่ที่ตันละ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาท เพชรบูรณ์รับซื้อที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง แปดพันสามร้อย บาทพิษณุโลกรับซื้อที่ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทนครสวรรค์รับซื้อที่ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทจังหวัดพิจิตรรับซื้อที่ เจ็ดพันแปดร้อย ถึง แปดพั สามร้อย บาท กำแพงเพชรรับซื้อที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง แปดพันสามร้อย บาท ราชบุรีรับซื้อที่ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาท อยุธยารับซื้อที่ แปดพัน ถึง แปดพันสี่ร้อย บาท สุพรรณบุรีรับซื้อที่ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาท สิงห์บุรีรับซื้อที่ แปดพันสองร้อย ถึง แปดพันหกร้อย บาท ลพบุรีรับซื้อที่ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาท เพชรบุรีรับซื้อที่ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาท ปทุมธานีรับซื้อที่ แปดพัน ถึง แปดพันสี่ร้อย บาท นครปฐมรับซื้อที่ แปดพันสามร้อย ถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาท นนทบุรีรับซื้อที่ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาท นครนายกรับซื้อที่ แปดพันสองร้อย ถึง แปดพันหกร้อย บาท ชัยนาทรับซื้อที่ แปดพันหกร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย บาท ฉะเชิงเทรารับซื้อที่ เจ็ดพันแปดร้อย ถึง แปดพันสองร้อย บาท กาญจนบุรีรับซื้อที่ แปดพัน ถึง แปดพันสี่ร้อย บาท กรุงเทพมหานครรับซื้อที่ เจ็ดพันแปดร้อย ถึง แปดพันสองร้อย บาทพี่น้อง นี่เป็นราคากลางจากสมาคมโรงสีข้าวไทย ก็ถือว่าราคานี่ก็ยังคงที่จากต้นสัปดาห์พี่น้อง ก็ถือว่าราคาคงที่จากวันจันทร์ที่สี่พฤศจิกาพี่น้อง สำหรับมาตรการซอยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ประชุมนบขมื้ออื่นพี่น้อง ว่ากระทรวงเกษตร กระทรวงพาณิชย์ เอาเข้าที่ประชุมนบขจะมีโครงการซอยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท หรือเปล่าพี่น้องก็ต้องมาลุ้นกันมื้ออื่นแปดพฤศจิกายนนี่พี่น้องว่ามาตรการซอยเหลือจากภาครัฐหนึ่งในแปดข้อจะมีค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือเปล่าพี่น้องมาลุ้นกันมื้ออื่นสำหรับคลิปนี้พ่อหน่อยก็บ่มีหยังหลายพี่น้องฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ราคาข้าวบ้านพี่น้อง เอฟ ซี ราคาข้าวเกี่ยวสดราคากิโลกรัมละจักบาทอยู่จังหวัดใดสามารถคอมเมนต์มารายงานในช่อง Phongneng Channel ได้เด้อครับสำหรับคลิปนี้พ่อหน่อยก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ